เดี๋ยวฟังเสียงก่อนแป๊บนึง <laughs> เสียงดีตรงนี้เสียงดี โอเค สวัสดีครับผมสายดีมิวสิคผมมี Paramount ตัวสวยๆมาฝากนะครับผม แล้วก็คือตัวนี้มันเป็นไม้มะฮอกกานี all laminate มะฮอกกานีนะครับผม อันนี้คือสวยมากๆเลย แล้วก็มันทำเคลือบเงามานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูงานก่อนนะ นี่ สวย แล้วก็ลายไม้ค่อนข้างที่จะคมชัดลึกนะครับผม นี่สวยมาก ตัวจริงสวยกว่าในคลิปอีก รุ่นนี้จะเป็น Paramount QD 100M นะครับผม เป็นทรง Dreadnought นะครับผม เป็นทรง Dreadnought ขนาด 41 นิ้วมาตรฐานนะครับ แล้วก็เสียงดีมาก ถ้าคนใครเคยเล่นFender CD60 เนี่ยเนื้อเสียงใกล้เคียงกันเลยนะครับ ลองฟังดูก่อน ดีกว่า F310 อีก <laughs> เสียงดีมาก ใช้ได้เลย ว้าวแจ๋ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูงานกันนะครับผม ตัวนี้ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากๆเลย ไล่จากหัวเลยแล้วกัน ลูกบิดเหล็ก ตัน คอ body พวกนี้จะเป็นมะฮอกกานีล้วนๆเลย สวยนะครับผม แล้วก็มีที่ใส่ห้อยใส่สะพายด้วยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นโป่งธรรมดา ถ้าใครอยากได้ภาคไฟฟ้าก็สามารถให้ทางร้านติดตั้งให้ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอามันเหลือแค่ไม่กี่ตัว ผมจะเอาโป่งธรรมดาออกมาให้ชมก่อนนะครับผม ถ้าภาคไฟฟ้าเดี๋ยวผมติดตั้งสำเร็จ ภาคไฟฟ้าลูกค้าเพิ่มอีกแค่300พอ จะเป็นตัว Sonic Tone ที่ติดไว้ตรงนี้นะครับผม จริงๆอ่ะมันจริงๆถ้าราคาติดตั้งมันไม่ใช่300นะ เพราะว่าผมก็หักลบกันไปนะครับผม ถ้าใครหรือไม่ก็ถ้าใครไม่ชอบ ถ้าไฟฟ้าไม่ค่อยได้จำเป็นต้องใช้ ลูกค้าก็ใช้แค่โป่งธรรมดาก็ได้ เนื้อเสียงดี touching ต่ำเล่นง่ายคอเล็กด้วยนะครับผม ก็ถือว่าโอเคเลย สายที่ติดมาก็จะเป็นสายเบอร์ 10 touching ดีสวยตัวเนี้ยไม้เข้มลูกค้าดูลองดูไม้เนื้อไม้สวยมากๆเลยนะครับผมโอเคตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,000 เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,950 มีกระเป๋าให้นะครับผมมี pick ให้เหล็กขันคอให้ setup ให้เรียบร้อยหมดเลยลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลยถ้าเกิดว่าใครอยากได้แบบภาคไฟฟ้าก็เพิ่มอีกแค่300 บาทนะครับผมทางร้านจะติดตั้งให้สำเร็จเรียบร้อยหมดเลย setup ให้เรียบร้อยหมดเลยลูกค้าก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมโอเค อ๋อลืมบอกไป <laughs> ค่าจะส่งแบบโอนเต็ม ค่าจะส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่180เก็บปลายทางค่าส่งอยู่ที่250กรณีที่เก็บปลายทางขออนุญาตเก็บมัดจำค่าส่งอย่างเดียว250 บาทส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านได้เลยท่านใดพร้อมปิดก็ทักแชทส่วนตัวได้เลยราคานี้มี สินค้าตัวนี้มีไม่เยอะนะครับผมราคาพวกนี้ก็มีมาไม่บ่อยนะครับผมราคาและรายละเอียดตามที่ผมลงไว้ให้เลยก็ถือว่าโอเคเลยนะงานค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็เนื้อไม้เข้มสวยมากๆเลยราคานี้ถือว่าคุ้มเลย 2,950 นะครับผม ท่านใดเจอในเพจในกลุ่มก็สามารถทักแชทส่วนตัวได้เลยถ้าชอบนะถ้าพร้อมปิดก็ทักแชทส่วนตัวได้เลยถ้าเกิดว่าเจอใน YouTube ลูกค้าสามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยรายละเอียดตามที่ผมลงไว้ให้ 2,950 ครับผมส่ง Dreadnought น่าเล่นมากตัวนี้ เดี๋ยวลองใช้ capo เล่นดูก่อน <laughs> คุ้มผมเองก็ยังชอบเลยจริงๆอ่ะแบรนด์นี้ผมใช้ผมมาขายมาตั้งแต่ตอนที่อยู่พันทิปประตูน้ำแล้วนะครับผมแล้วก็ถือว่าคนใช้กันเยอะอยู่ โอ้ใช้ได้ ถือว่าคุ้มเลย แบรนด์นี้ทำออกมาไม่เคยผิดหวังเลยนะหลายคนนักดนตรีหลายคนก็เล่นกันอยู่นะแบรนด์ Paramount เพราะว่าช่วงนั้นตอนที่ใคร ช่วงตอนน้ำท่วมปี54คือแบรนด์ Paramount นี่ดังมากเลยแล้วทุกวันนี้ก็ยังเล่นกันอยู่ลูกค้าผมก็ยังเล่นกันอยู่เยอะเลยนะครับผม มันทำกีตาร์มาออกมาค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ละเอียดเรียบร้อยนะครับผม ส่วนเรื่องเนื้อเสียงค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผมแนะนำให้เล่นเลย Paramount คุ้มมากน่าเล่นมาก โอเคฝากด้วยนะ QD 100M นะครับผมสวยนะครับขอบคุณครับ